สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้นะครับ ก็ บ่ได้มีงานเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้องครับ แต่ก็มี พี่น้องบางท่านนะครับ ก็สอบถามปัญหาเข้ามาครับพี่น้องครับ ปัญหาแรกนะครับ ปัญหาแรก เพิ่นว่า เสียงนะครับเสียง เสียงลูกรอกนะครับลูกรอกสายพานตัวเดินนะครับ มันมีเสียงดังนะครับเสียงดัง เสียงดังแก๊กๆเพิ่นว่านะครับ ก็ที่เป็นเป็นตัวนั้นครับพี่น้องครับ ก็พอดีปัญหานี่นะครับผมก็ เคยเจอมานะครับวังต้นฤดูกาลนะครับ ก็เลยหูจักนะครับอันนี้บ่ยากครับพี่น้องครับเสียงดังแก๊กๆแบบนี้นะครับ ผมเปลี่ยน ลูกไม้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนนะครับเรียบร้อยครับหายครับพี่น้อง บ่มี ปัญหาหยังครับ ตัวนี้เปลี่ยนง่ายๆนะครับ บันเทื่อนี่ ก็มี อีกคันหนึ่งนะครับก็ได้โทรสอบถามเข้ามานะครับ ก็สิมาให้พี่น้องนะครับซอยวิเคราะห์ปัญหานำกันนะครับ ก็คือ เพิ่นว่านะครับ รถเพิ่นนะครับบัดเวลาเพิ่นเกี่ยวนะครับ เพิ่นเกี่ยวไปรอบแรกครับพี่น้อง ทางด้านซ้ายของรถนะครับด้านซ้ายของรถผม ผมเตียวว่าเป็นทางนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ เวลาเกี่ยวไปนี่เปิดหน้าแรกครับพี่น้องเพิ่นว่า เขาอยู่ บริเวณ บริเวณมุมนี่นะครับ มันสิบ่เข้าไปในออเกอร์เพิ่นว่า มันสิมันมันมันบ่เข้าไปในออเกอร์บัดเทื่อนี่ พอมันบ่เข้าไปในออเกอร์แล้ว มันก็สิมาค้างอยู่แถวใบมีดนะครับพี่น้อง บัดเทื่อนี่มันมาค้างอยู่แถวใบมีดแล้วก็ บัดเวลารถแล่นไปเรื่อยครับ แล่นไปเรื่อยๆแล้วมันสิบ่ตัดครับ พอมันบ่ตัดแล้วก็ รถนี่ก็สิเหยียบเขาเหยียบต้นเขานะครับ ที่เพิ่นเว้าอาการมาประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยสอบถามไปว่า ใบมีดนี่ครับใบมีดนี่มันบ่คมบ่ผมว่า แล้วก็ว่าเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ คือเป็นนำหัวจรวดบ่หัวจรวด มันห่างบ่ หัวจรวดก็เปลี่ยนใหม่อีกครับ เพิ่นว่า บางเทื่อนี่ผมก็เลยว่า เหือมันเป็นนำล้อโน้มนี่บ่ตั้งสูงเกินไปบ่ ตั้งสูงแล้วมัน มันบ่ก่อเข่าเข้าไป ในออเกอร์บ่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นตั้ง ตั้งต่ำแล้วเพิ่นว่านะครับ สำหรับออเกอร์นี่ไอ้ไอ้ล้อโน้มนะครับมันสิมี หลายหูนะครับ หลายหูนะครับข้างผมนี่ผมสิใส่หูนี่นะครับ บันเทื่อนี่ก็ ผมก็คิดว่ามันอาจสิเป็นน้ำใบบ่ใบ ใบใบเกี่ยวบ่ครับพี่น้องครับ ใบเกี่ยวนี่ มันบ่หมุนเข้าเข้าไปบ่ มันคือเป็นอาการแบบนี้นะครับก็ ขอสอบถามนะครับผู้ที่มีความรู้นะครับ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมก็บ่เคยปัญเอ่อเจอปัญหานี้นะครับ ผมก็เลย วิเคราะห์บ่ถูกคือกันนะครับ ว่ามันเป็นนำอิหยังนะครับ เอาบันเทื่อนี่นะครับ มี อ้ายท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ได้ขอ ขอแบ่งน้ำยาไปใส่นะครับ น้ำยาล้างรถนะครับเมื่อนั้นผมเฮ็ดคลิปล้างรถ ไปให้เบิ่งนะครับ บัดเทื่อนี้เพิ่นก็ได้ขอแบ่งไปใส่นะครับ อันนี้ ผมสั่งซื้อมานะครับ ผมไปขอซื้อนำเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าของเพิ่นหมดนะครับผมก็เลยไปขอ ไปสั่งซื้อมานะครับให้เพิ่นสั่งซื้อให้ ถังนี้นะครับ ถังนี้ สิบแปดลิตรครับ สองพันห้าครับพี่น้องครับถังนี้ สองพันห้าครับพี่น้องบัดเทื่อนี้ อ้ายเอกลักษณ์นะครับทางมุกดาหารนะครับเพิ่นก็ขอแบ่งนะครับ ผมก็ ขายให้เพิ่นนะครับแบ่งให้เพิ่นไปใส่นะครับสองลิตรนะครับ สองลิตรนี่ อันถังนี้นะครับ ถังนี้สิบแปดลิตรนะครับสองพันห้าผมหารออกมาแล้วได้ ตกไปลิตรละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทครับพี่น้องครับ ถังนี้นะ มาเที่ยวนี่ผมแบ่งนะครับร่วมร่วมส่งให้เพิ่นนะครับ แบ่งให้เพิ่นไปใส่นะครับลิตรละสองร้อยบาทครับ ตัวนี้นะครับ มาเที่ยวนี่เพิ่นก็ได้สอบถามวิธีการใส่มานะครับผมก็สิอธิบายไปในคลิปนี้เลยก็แล้วกันครับวิธีการใส่นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับมันเป็นน้ำยา มันเป็นน้ำยาคัด นะครับมันบ่แม่นน้ำยาล้างนะครับพี่น้องมันเป็นน้ำยาคัดนะครับ ฟองในตัวของมันเองเนี่ยมันก็สิบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ครับฟองในตัวของมันเองเนี่ยมันมันสิบ่ค่อยมีครับพี่น้องครับน้ำยาตัวนี้นะ บัดเวลาผมใส่เนี่ยผมก็ ผสมซันไลต์เข้าไปนำครับ แล้วก็ ต้องผสมน้ำเข้าไปนำครับพี่น้อง การผสมน้ำนี่ก็ก็แล้วแต่ สิผสมครับ น้ำยาตัวนี้มันเป็นน้ำยาหัวเสือครับพี่น้อง ใครแม่นเฮาบ่อยากให้น้ำยามันแห้งเกินไปนี่เฮาก็ผสม หนึ่งต่อหนึ่งเลยก็ได้ครับพี่น้องครับ หรือใครแม่นอยากให้มันแห้งแน่เนี่ยเฮาก็ อันนี้ขวดหนึ่งแล้วก็น้ำครึ่งหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันมัน กัดสีรถเฮาแห้งเกินไปนะครับ แล้วก็บัดเวลาใส่นะครับ ก็ต้องใส่ถุงมือยางนะครับพี่น้อง ป้องกันมือเฮานะครับ เพราะว่า มันสิค่อนข้างสิคันนะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวผมสิ มาล้างให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผมสิล้างหม่องคราบนี่ครับ คราบคราบดำๆตัวนี้ครับพี่น้อง พี่น้องอาจสิแนมเห็นชัดหรือบ่นะครับมันมันแสงแดดยามมื้อเช้านะครับ คราบดำๆตัวนี้ครับเดี๋ยวผมสิล้างให้เบิ่งนะครับ ครับมาครับพี่น้องครับ ว่าหันผมก็ไปใส่ถุงมือมาครับ มื้อนี้บ่มีลูกมือนะครับ ถ้าเกิดเป็นเป็นคราบ คราบหนักๆแบบนี้นะครับ นี่ผมสิใส่อันสกอตไบรท์นะครับ เป็นโต เป็นตัวคัดนะครับคัดเบาๆครับพี่น้องครับ คัดคัดเบาๆครับพี่น้อง น้ำยานี่มัน ค่อนข้างสิแห้งครับพี่น้องครับ บัดเวลา เวลาคัดไปแล้วนะครับก็ ล้างน้ำออกเลยนะครับพี่น้อง คันแม่นเฮาแช่ไว้นะมัน มันสิแห้งนะครับ อันนี้ เฮ็ดผู้เดียวนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นพวก พวกสีที่ว่ามันมีความ อันนี้ละเอียดนะครับ คือคือจังรถยนต์นี่ผมก็สิใส่อันฟองน้ำตัวนี้นะครับ ฟองน้ำตัวนี้เป็นเป็นตัวถูนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำยานี่ครับ บัดนี้ผมสิเอา น้ำล้างออกเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเอาน้ำก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้มันสีมีแสงกันหน่อยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมล้างนะครับ แต่ว่า สำหรับรถเฮานะครับ จะบนนี้แล้วเอาไปล้างนี่ก็ต้องคัดให้มันดีกว่านี้แหละครับ พี่น้อง อันนี้ผมก็ เฮ็ดให้เบื้อง เบื้องต้นนะครับ สำหรับการใส่น้ำยาตัวนี้นะครับ อันนี้ ถ่ายคลิปนะครับ เป็นบอกวิธีการใส่ให้ ไอเอกลักษณ์นะครับ ผู้ที่เพิ่น สั่งไปใส่นะครับ ถ้าเกิด ใส่บ่ถูกวิธีนะครับ มันก็สิ อันตรายนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมันน้ำยามันแห้งนะครับ มันมันกัด แล้วก็บัดเวลาเราเอามาล้างสีนะครับ บัดเวลา บัดเวลาล้างสีนะครับบ่บ่ควรสิล้างดูนะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ มันเป็นน้ำยาน้ำยาขัดขัดรถนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ ปีละเทื่อนะครับคือบอกะมันขาบหนักอีหลีนะครับ จังจังใส่นะครับ ไขแม่นมันมันบ่เปื้อนนะครับ มันมันเปื้อนธรรมดาล้างออกธรรมดาได้กะ กะบ่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำน้ำยาขัดนะครับ เอาละครับ พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับก็ มีเรื่องขออนุญาตถอดถุงมือครับพี่น้อง ก็มีเรื่องมารบกวนนะครับ พี่น้องนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เอาพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับปัญหา ของ อ้ายคนหนึ่งนะครับ ผมก็บ่ได้ถามชื่อเพิ่น เมื่อวานนะครับ สำหรับปัญหานี้นะครับ มันเป็นน้ำเอียงนะครับก็ ผู้ที่เคยประสบปัญหานี้นะครับก็ ช่วยแนะนำ คอมเมนต์เข้ามานะครับ พี่น้องครับช่วยอ้ายเพิ่นนะครับ จักเพิ่นสิแก้แนวใดนะครับ เพิ่นก็ปวดหัวนะครับ ผมก็บ่เคยเจอนะครับ ผมก็ ฟันธงบ่ได้นะครับ ว่ามันมันเป็นน้ำอิหยังนะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมกันแล้วกันครับ พี่น้องครับ เอาคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ เอาเริ่มนะครับ พี่น้อง น้ำยานะครับ น้ำยา น้ำยานี่ ลิตรละสองร้อยนะครับ ผม ร่วมส่งให้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการอยาก แบ่งไปใส่นะครับ ลิตรละสองร้อยร่วมส่งนะครับ ผมสิส่งไปแน่นี่แหละครับ เพราะว่า ผมก็บ่มีต้นทุน หลายนะครับ ผมซื้อมานะครับ มันก็เหลือใส่นะผมก็เลย อยากแบ่งให้ใส่นะครับ เพราะว่า ค่าส่งเนี่ยผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันจักบาทนะครับ แล้วก็ ค่าน้ำมันรถเอาไปส่งให้นี่ก็พอดีหมดแล้วล่ะครับ พี่น้อง ต้นทุนมันก็ลิตรละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ